ไปนะ ไอ้
ไม่
ไม่เจอแล้วนักข่าวกันหลัง
ไม่ได้หายไปไหนเลยครับก็อยู่บ้านก็ทำอะไรงานอดิเรกเราไปเรื่อยๆ ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าพอช่วงโควิด แล้วพอพ้นโควิดมาเนี่ยเราก็ไม่ได้มีงานอะไรมากมาย ก็อาจจะมีติดต่อเข้ามาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าบางทีงานก็อาจจะไม่ตรงกับเรา ก็จะ ออกกำลังกายแล้วก็ สร้าง ดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับสร้าง ส่วนตัว ใช่ใช่ แล้ว ก็มีแบบ อย่างพรหมลิขิตก็เพิ่งปิดไปถ่ายพรหมลิขิต2ก็มันก็เลย หลังจากที่ปิดกล้องไปก็เลยอยู่บ้านพัก ไปเที่ยวบ้างอยู่กับครอบครัวบ้างแล้วก็ออกกำลังกายตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เวลากับตัวเอง ถือว่าพักผ่อนมาก ชาร์จแบต
แต่เราก็ทำงานหนักเหมือนกันนะผมว่าละครเรื่องนี้มันหนักสำหรับเราเหมือนกันนะ
หนักมากเหนื่อยแล้วก็ ตั้งแต่ทำงานมาก็ผมว่าเรื่องนี้หนักสุด ในการทำงานเพราะว่า เหนื่อยทั้งด้าน ร่างกายแล้วก็ในด้านความคิดเพราะตัวละครมันเยอะแล้วทำงานยากเวลาถ่ายแต่ละทีนี่ ถ่ายแล้วถ่ายอีก เวลาหยุดก็เลยรู้สึกสบายแต่ว่าได้พักผ่อน
คืองานต้องละเอียดขนาดนั้นเลยเพราะมันต้องถ่ายมันต้องถ่ายว่า
ใช่ต้องละเอียดไม่งั้นแบบมันจะไม่เนียนนะครับ มันจะไม่มีความเป็นตัวละคร เล่นทั้งสามตัว ก็เลยเล่นเป็นพี่หมื่นในภาคแรกแล้วก็เป็นลูกฤทธิ์กับเรือง
ไอ้ก็
ตาม character แต่ใกล้เคียง มันยากตรงที่ว่า character มันใกล้เคียงกัน ในสามตัวก็คือ อย่างแฝด บางประเภทก็จะร้ายคนหนึ่งดีคนหนึ่งใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือ พ่อลูกสองคนคือก็เป็นคนดีทั้งหมดแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดที่ดีอย่างเงี้ยซึ่งเราจะทำยังไงให้มันต่างไปในความต่างนิดๆของสามตัวเนี่ย โทนเสียงก็เปลี่ยน โทนเสียงก็เปลี่ยน ระบบความคิดหรือแม้แต่สมาธิในการเข้าฉากก็ไม่เหมือนกัน
นี่สับสนเขาไม่โตต่อเรื่องนี้
แต่พอเวลาเล่นจริงไม่สับสนมากนะแต่แค่ว่า ไอ้ตัวเราอ่ะชอบไม่ชอบมันมีคือไม่อยากไม่ชอบตัวเนี้ยมันอินกับตัวเนี้ยอันเนี้ยมี
โอเค
แต่ว่าไม่สับสนว่าเป็นตัวนี้เล่นยังไงเป็นตัวนั้นเล่นยังไงไม่มีอันนี้คือ 100%
กินเอายากไหม
อะไรครับ
ตัวเรากินเอาตัวละครแต่ละตัวยากไหม
ไม่ยากแต่มีแค่ความเนี้ยความว่า ชอบอ่ะไม่อยากเล่นอ่ะไม่อยากเล่นตัวเนี้ยมันเหมือนเราอินกับตัวนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมาเล่นอีกตัวหนึ่งแล้วมันเหมือนกับ มันแบบไม่สนุกไม่สนุก
แล้วเราก็ต้อง
แต่ก็ต้องเล่นก็จัดการด้วยการมีสมาธิมากมาก สมาธิสำคัญในการทำงาน ก็พอมีสมาธิปุ๊บไอ้ความชอบไม่ชอบมัน ก็ตัดไม่ได้มันก็เข้าไป ในฉากนั้นได้ ก็เป็นตัวละครตัวนั้นแต่ว่าก่อนที่จะเข้าหรือว่าเวลาอ่านบทเตรียมที่จะไปทำงานนะไม่ชอบ มีนะ ไม่เล่นอีกแล้ว
ไม่เล่นอีกแล้ว นี่ภาวนาตัวขนาดนั้นเลยเหรอโป๊ปไม่เล่นเลยนะ
ใช่ไม่เล่นอีกแล้วบอกเลย ไม่เล่นแฝดอีกแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้
เรื่องไปเล่นสามตัวเหรอ
เล่นสองตัว
อ๋อ เขา ไม่ได้ปรึกษานะเพราะว่าผมว่าการทำงานก็คือ มันเหมือนเราเป็นศิลปินนะเราก็ ทางใครทางมันอะไรเงี้ยเราเข้าใจการทำงานแบบนั้นมากกว่า จะไม่ค่อยปรึกษานักแสดงเพราะว่า ถ้าทำงานร่วมกันแล้วก็คือแค่โต้ตอบเขาด้วยความแบบจริงใจ
ตัวละครตัวนี้
เรื่องสุดท้ายแน่นอนครับผมไม่
แน่นอน ไม่ถ้าเกิดว่าออกมาดีแล้วทุกคนอยากเห็นโป๊ป
แต่สองก็ไม่ได้
ถ้าเกิดคุณอยากเห็นโป๊ปเล่นแฝดอีกอะไรเงี้ย
ไม่ก็ดูย้อนหลังดู
บอกว่าเล่นแต่จะท้าทายอะไรอย่างนี้
ก็เล่นแบบเล่นแล้ว
ได้แล้ว
แล้วแหละ
ใช่
ได้ท้าทายแล้ว
เล่นท้าทายแล้วเดี๋ยวดูเอาแล้วกันว่าท้าผ่านไม่ผ่าน ก็ให้คนดูตัดสิน
กระแสต้องมาแน่นอน
ไม่ ไม่ได้คิดเลยแล้วก็ ไม่ได้เชื่อว่า ข้างหน้ามันจะต้องเป็นอย่างนี้จะดังจะประสบความสำเร็จหรือจะไม่ประสบความสำเร็จก็ทำแค่ปัจจุบันไป วันนั้น ตอนที่เจมีชื่อเสียงมากในตอนนั้นก็ไม่ได้คิด มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ เกินคาด
แต่ แฟนคลับยังเดี๋ยว
ก็ต้องขอบคุณเขาแหละครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอเขาเท่าไหร่ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นความแบบ คิดถึงกันมากกว่าที่แบบไม่ได้อยากเห็นเราอยากเห็นงานเรา ไม่ได้ศึกษาเลยครับ
ได้ดูได้ดู
ก็ได้ยินข่าวมาตลอดครับแล้วแต่เรา ก็เป็นตัวเราแบบนี้แหละครับ ก็พยายามแบบเวลาที่เจอเขาหรือว่าเวลาที่เราไปเจอตามงานหรือตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะ ดูแลแล้วก็ให้ความรู้สึกดีๆกับเขาได้มากที่สุดแต่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ทำงานเวลาที่เราอยู่ส่วนตัวเราก็ไม่ได้ ของเราเองเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราไม่ได้
ติดต่อมาอะไร
เรื่องติดต่อ เอาตรงนี้เลยเหรอ ไม่นะ ไม่อ่ะไม่เล่น
นานๆถ้าเห็นไอจีทีนึง
ใช่ไม่ค่อยเล่น
คือพี่ไม่เล่นโซเชียลเลยหรือว่าอาจจะ
เล่นบ้างก็เล่นเล่น
เออ
กับ Facebook ใช่
ได้อ่านแต่ในแพ็กเกจพวกเนี้ยแบบแฟนคลับเรียกร้องมาเดี๋ยวเอออยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีอ่านบ้างครับก็มีเข้าไปบ้างบางทีก็อ่านไม่ครบหรอกมันเยอะ
อยาก เออได้ เออออก
ไม่รู้จริงๆเพราะว่าจริงๆระหว่างการทำงานก็มีคนติดต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าถ้างาน มันไม่ตรง กับ ความที่เราทำงานแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้รับก็ตอบ
ต้องดูว่างานมันตรงกับบุคลิกเลย
ใช่ก็คือถ้างานเหมาะสมกับเราเราก็รับ
อ่าฝั่งนี้ค่ะพี่พบมาฝั่งนี้ค่ะ พี่พบมาที่กันหนึ่งสองสาม กล้องการหนึ่งสองสามได้แล้ว